บอสมันตีรัวมาก เนี่ยถ้า stun ได้อย่างนี้เราเข้าวินละปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหแตกไป2ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในเกม CookieRun Kingdom ครับ หลังจากที่ได้ทำรีวิวแล้วก็ได้ไลฟ์เกมนี้ไปหลายต่อหลายรอบ ก็มีคำถามขึ้นมาเยอะแยะมากมายว่าคุกกี้ตัวไหนดีพี่จัดทีมยังไงดี วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำคร่าวๆนะครับ จากที่ผมได้เล่นมาจนถึงเลเวล 34 นะครับผม ก่อนอื่นเข้าไปดูที่คุกกี้ของฉันก่อน ดูก่อนว่าเพื่อนๆมีตัวอะไรครับ สิ่งแรกที่ผมอยากแนะนำก็คือไอ้เรื่อง role ของมันเนี่ย อย่างเช่นเอสเปรสโซ่จะเป็นสายเวทมนต์ต้องบอกว่าเป็นสายของคุกกี้แต่ละสายนะครับ มีซอสพริกเป็นสายซุ่มโจมตี สายป้องกัน สายโจมตีระยะไกล สายเวท สายรักษา สายจู่โจม และจะมีสาย support ครับ ก็จะเห็นว่ามีทั้งหมด 7 สายด้วยกัน แต่เวลาจัดทีมเนี่ยจะลงได้ 5 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดทีมควรจะเล่นทุกสายนะครับ เพราะอะไรข้อดีอย่างหนึ่งของทุกๆสายคือ เวลาเรา up skill ครับ มันจะใช้ของซ้ำกันเห็นป่ะ ถ้าเกิดเราเล่นแท้งที่แบบเป็นโล่ป้องกัน 2 ตัวเนี่ย มันจะแย่งของกันนะครับ ในช่วงแรกๆก็จะทำให้เรา up level skill มาได้ช้า แต่ถ้าเราแยกกันเลยอย่างเช่นเล่นสายเวทเราก็ up skill ของเวทให้สุดได้ เล่นแท้งตัวหนึ่งก็ up ให้สุดได้นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็พอ7 role อย่างนี้แต่ว่าหน้าที่ตำแหน่งของมันเนี่ยอาจจะมียืนอยู่ด้วยกันได้อย่างเช่นตัวแท้งนะครับสายป้องกันกับสายหมัดเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบแนวหน้าอยู่แล้วนะครับมันยืนอยู่ด้วยกันได้ โดยตัวนี้เห็นป่ะสายจู่โจมเนี่ยก็จะค่าพลังชีวิตสูง พลังป้องกันสูง สายแท้งก็เช่นกันครับเลือดสูง พอเป็นสายเวทมา สายเวทก็จะแบบกลางๆลงแล้วเลือดอาจจะน้อยลง เพราะว่าเขายืนกลางอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปยืนหน้าและนี่ก็จะเป็นสายโจมตีระยะไกลพวกนี้กับสายซุ่มโจมตีเนี่ยจะพวกค่าพลังไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แต่ว่าพลังโจมตีจะสูง ส่วนสาย support อันนี้ support แล้วก็สาย heal นะครับผมสายรักษา ก็จะพลังโจมตีต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยพลังป้องกันก็ไม่สูงมากเพราะน้องอยู่แถวหลังสุด ประมาณนี้ หลักๆคืออย่างแรกพยายาม up skill หลายๆ role นะครับ แต่ว่าบางตัวเนี่ยที่มันเป็นตัวของมันต้องมีจริงๆ <laughs> อย่างไอเอสเปรสโซ่กับชาเอมเนี่ย ก็ต้อง up ทั้งคู่นะ คือถ้ามี 2 ตัวนี้อยู่ในทีมมันจะค่อนข้างโกง เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยโจมตีก็ได้แล้วแถมยังแบบส่งลูกน้องมาเป็นตัวแทงได้ นะครับ นี่สองตัวนี้ สำหรับสายแท้งก็จะมีที่น่าสนใจอันนี้แนะนำคร่าวๆนะก็คือ น้องมาร์แลนด์ อันนี้ผมมีแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นคุกกี้รสนมคุกกี้รสนมจะไปทางสายแท้งแบบจ๋าๆมากกว่า จะถึกกว่ามาร์แลนด์นะครับแต่มาร์แลนด์เนี่ยมัน ยังสามารถจู่โจมผลักศัตรูออกไปทำให้เสียจังหวะได้ ส่วนสายจู่โจมก็เป็นพวกหมัดหมัดมีตัวที่ น่าสนใจอยู่ก็คือถ้าเป็น epic ก็คือดาร์คช็อกโก้ครับตัวนี้ skill ของเขาจะ ทำให้ศัตรูติดเกราะแตกด้วย <laughs> ค่อนข้างแรงเลย ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็เป็นตัว epic แต่ถ้าตัวรองลงมา ถ้าเราไม่มีอย่างเช่นเฮิร์บเนี่ยถ้าเราไม่มีเราก็ใช้น้องคัสตาร์ดได้ ของแจกฟรีเป็นตัว rare ที่เก่งอยู่เล่นได้อยู่ครับ skill เขาแบบ heal แล้วก็สร้างโล่ แล้วก็ตัวไหนอีกตัวแท้งที่น่าสนใจก็จะเป็นถ้าไม่มีตัว rare ก็จะเป็นอะโวคาโดครับแต่ว่าผมไม่มี อะโวคาโดนี่คือจะ เหมือนแบบ buff พลังโจมตีให้กับตัวสายโจมตีให้เราได้ด้วย ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการจัดทีมกันแล้วกันจริงๆแล้วเรื่องตัวละครเนี่ยเริ่มต้นเราอาจจะมีไม่เหมือนกันเนาะแต่พอเล่นไปสักพักแล้วก็อาจจะได้มาคล้ายๆกันแหละ การแทนตำแหน่งกันอย่างเช่นสาวเจ้าป่ามันอาจจะดีตรงที่มันกระโดดเข้าไปแล้วมันทำให้ศัตรู stun ได้3วิมันหยุดจังหวะได้ค่อนข้างนานนะครับแต่ถ้าไม่มีตัวนี้เราก็อาจจะไปเล่นเป็นตัวมือปืนก็ได้ ซึ่งมือปืนอ่ะมันก็จะสามารถยิงได้แรง damage รุนแรงมากนะครับแถมเพิ่มแบบความเร็วให้กับเพื่อนทั้งทีมด้วย ก็แล้วแต่ตัวที่เรามีแล้วกัน ไปถึงรูปแบบการจัดทีมกัน นะเข้าไปที่สำรวจโลกครับ รูปแบบการจัดทีมหลักๆแล้วเนี่ย ก็จะมี formation อยู่ประมาณ3รูปแบบนะฮะ จริงๆรูปแบบนี้ ก็คือ tank 1 damage 3แล้วก็ heal 1เหมาะกับไว้เจอด่านที่ศัตรู หนามากๆอึดมากๆเล่นจนเวลาหมดอะไรเงี้ยก็ลองใช้รูปแบบนี้ดูแล้วกันนะครับ ส่วนรูปแบบที่2อันนี้เมื่อกี้ผมเพิ่งเปลี่ยนเล่น จะลองเอามาผ่านด่านดูนะครับ รูปแบบนี้จะเป็น heal 2 damage 2แล้วก็แท้ง1เหมาะกับไว้เวลา เจอพวกที่มาเยอะๆ มันจะทำให้เรา heal ทันนะครับไม่งั้นบางทีเราจะมีตัวตายไปก่อน ระหว่างทาง แล้วก็รูปแบบที่3ครับก็จะเป็น tank 2 damage 2แล้วก็ heal 1อันนี้จะคล้ายๆกับ heal 2เพียงแต่ว่า จะ ใช้ heal ตัวเดียวเพราะว่าแท้งเนี่ยมันรับ damage ได้เยอะอยู่แล้วนะครับคิดว่าน่าจะ heal ทัน จะมีประมาณนี้ นี่ก็เป็นด่าน 7-25 ทีมที่ผมใช้ผ่านจะเป็นทีมนี้เลยนะเพียงแต่ว่ากว่าจะผ่านนี่ auto นานมาก ถึงค่าพลังเราเยอะกว่าเราก็ยังผ่านบอสไม่ได้เพราะบอสมันตีเร็วนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกัน จะได้อธิบายไปด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ย นอกจาก formation แล้ว มันก็ต้องมีพวก treasure พวก rune topping อะไรด้วยนะ นี่ combo ของทีมนี้ก็คือเอสเปรสโซ่มันจะคอยดูดรวมศัตรู แล้วก็มีชาเอมเนี่ยคอยช่วยทำ damage พร้อมกับมีตัวลูกน้องมาแทง แล้วเสือจะคอยช่วยกระโดดไปทำ damage เหมือนกันนะครับ เสือเป็นตัว damage นี่ ท็อปปิ้งที่ผมใส่เนี่ยมันอาจจะทำให้ตีไม่ค่อยแรง <laughs> เพราะว่าผมไปเน้นแบบ ลด cooldown ของทั้งชาเอมแล้วก็ทั้งเอสเปรสโซ่นะครับผม ถ้าทำ damage เนี่ยผมว่าน่าจะผ่านได้ ส่วนน้องเฮิร์บนะครับ เรื่องท็อปปิ้งเนี่ย ผมแนะนำว่าใส่เป็น Attack กับ cri ก็ได้ เพราะมันจะ heal แรงตาม Attack นะครับผม จะเห็นว่าผม heal แรงมากๆเลย พอใส่ Attack แบบจัดเต็ม heal มี cri ด้วยนะครับเกมนี้ ถึงบอสแล้ว โอ้โห กระโดดไม่โดน อันนี้แพ้แล้ว เสือกระโดด stun บอสไม่โดนนะครับผม บอสมันตีรัวมาก เนี่ยถ้า stun ได้อย่างนี้เราเข้าวินละ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โห แตกไป2ครับ แลกมาด้วยกัน เสือกระโดดก็ไปชนะพอดี รอบนี้ได้1ดาวครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการจัดทีมแล้วก็คุกกี้ที่น่าเล่น คุกกี้ที่แทนกันได้ หวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เอาไว้ปรับทีมเข้ากับทีมของตัวเองแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ